ก่อนหน้านี้บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เคยโพสต์โตเกียวมิวสิกศิลปินเก่า ใครจะอยู่หรือจะไปไหนผมไม่บังคับใครเอาที่ตัวศิลปินรู้สึกจะอยู่ที่นี่หรือไปที่ไหนเอาที่สบายใจ ผมพร้อมสนับสนุนศิลปินหน้าใหม่เสมอ เอาความสบายใจสัญญาเอกสารผมคืนได้หมด ถ้าใครอึดอัด เพราะจะเริ่มออดิชั่นปั้นเพชรใหม่ วันที่ หนึ่งถึงสอง สามถึงสี่ เมษายนนี้เปิดออดิชั่นนักร้องใหม่เพิ่ม อันนี้ค่อยหาวันแถลง เรียกว่าผู้ใดอยากออกอยากฉีกสัญญา ค่าปรับก็ไม่ต้องเสีย เพราะว่าไม่รับ แฟนคลับพุ่งเป้าไปที่เพลงพิมพ์ลดาจนเกิดกระแสดราม่าต่างๆนานาเมื่อถามถึงน้องเพลง พิมพ์ลดาล่าสุดเป็นอย่างไรบิ๊กตอบว่าเป็นเรื่องของน้อง ต้องให้น้องมาตอบได้คุยเบื้องต้นแล้ว รอแถลงทางการ แต่ปกติก็มีสิทธิ์ทุกคน แต่ทำไมต้องไปเล็งที่น้องหรือมีอะไรน่าสงสัยแสดงว่าน่าจะมีบางอย่างที่ เอฟ ซี น่าจะเห็นอยู่ก็คุยทุกคน รอสรุปว่าใครจะอยู่จะไป ไม่เกินเดือนนี้น่าจะประกาศแล้วว่าใครจะอยู่จะไป ส่วนดราม่าเรื่องของผู้ใหญ่มากระทบเด็กบิ๊กกล่าวว่าใครดราม่าอะไรไม่รู้ผมแค่แจ้งว่าใครจะอยู่ก็อยู่ใครจะไปก็ไปผมไม่รั้งใครไว้อยู่แล้ว